สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าสวนชมถั่วพลูกันค่ะ นี่เป็นถั่วพลูที่นี่ปลูกไว้ ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ คือเขาก็เริ่มโทรมแล้วนะคะ ก็อยากจะรื้อค่ะทุกคนแต่ทุกคนสังเกตดูนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วพลูก็ยังแบบมีลูกให้เก็บทานนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้จะพาให้ชมใกล้ๆนะคะ ตัดใจที่จะไม่กล้ารื้อเหมือนกันค่ะทุกคนดูค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ นี่เป็นถั่วพลูที่นี้ปลูกไว้เก็บทานข้างบ้านนะคะทุกคน นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ได้แบบ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็ปลูกใช้ ในส่วนของไม้เสียบ เพื่อให้เขาเลื้อยเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำแบบว่า เป็นค้างที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็นี่ค่ะทุกคน ดกมากๆเลยค่ะ คนดูจากฝั่งนี้ก็โอ้โหขึ้นเต็มเลยค่ะ ดอกก็ยังแบบ เกิดเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ นนค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นฝักที่แก่แล้วนะคะ นี่จะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์อีกนะคะ ค่ะทุกคนก็ยังดกอยู่เลยค่ะ ยังมีให้ได้เก็บทานตลอดนะคะ นี่ค่ะ ดูค้างเขาก็เริ่มโทรมนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นการทดลองปลูกของนี่นะคะ นี่ไม่เคยปลูกถั่วพลูเลยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะ แต่ก็เก็บ ได้นานจริงๆค่ะ ถ้าใครชอบทานถั่วพลูนะคะ ก็ลอง ปลูก ไว้ทานกันนะคะ เราปลูกทานเองปลอดภัยไม่มีสารพิษด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ ยังดกอยู่เลยค่ะทุกคน ตัดใจไม่ลงจริงๆค่ะ ไม่กล้ารื้อก็ปล่อยให้เขาแบบ อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ ดูค่ะทุกคน นี่ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักทานเองนะคะ ปลูกทานเองปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ